ซะ นะครับก็เป็นทางแก้แต่ถ้ารถอยู่บริเวณนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยมีวิธีการเดียวก็คืออาจจะพึ่งระบบพ่นบริชุดนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
พ่นบริชุดใต้ท้องให้มันหนากว่าปกติสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการ
ค่ะ
cover ตัวโลหะแล้วก็ตัวฟิล์มสีด้านบนเนี่ยก็อาจจะมีขบวนการเคลือบสี
ค่ะ อืม
นะครับก็อาจจะช่วยช่วยได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับก็คือกลุ่มควันในในสถานที่ที่มีโรงงาน
อืม
เยอะๆนะครับอย่างสมุทรปราการอย่างระยองอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือตัวตัวที่มีบริเวณที่มีโรงงานอุตสาหกรรมมากๆเนี่ยเป็นตัวทำลายชั้นสีก็คือในลักษณะว่าบริเวณนั้นอาจจะมีสารประกอบเป็นพวกซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับก็คือเป็นกลุ่มควันที่ลอยขึ้นมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือท่านแล้วท่านผู้ชมก็วิ่งแหวกไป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 มามาอยู่ในบริเวณโรงงานวนเวียนอยู่แถวนั้นเนี่ยนะครับ
วนเวียนอยู่แถวนั้นค่ะ
เอ่อหรือว่าที่ชาวบ้านหรือว่าถ้าเอ่อทาง อาจจะ
เรียกภาษาบ้านๆนี่ใช่ไหมคะ
ภาษาบ้านๆก็คือฝนฝนกรดนะฮะคือฝนกรดตัวนี้มันจะเป็นตัวตัวทำลายชั้นสีนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปจำเป็นจะต้องไปธุระแถวนั้นก็คือกลับมาก็เหมือนกับไปเที่ยวชายทะเลล้างซะ นะครับ
<laughs> ค่ะ สภาพแวดล้อมเหล่านี้เนี่ยล้วนทำให้เกิดอันตรายต่อสีรถยนต์ทั้งนั้นเลย
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ประการสุดท้ายนะครับปัจจัยที่น่าเป็นห่วงก็คือ รถของท่านผู้ชมเนี่ย บริเวณซุ้มล้อหรือบริเวณบังโคลนหน้าบังโคลนหลัง
อืม ค่ะค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดองดอกยางสลิกดอกยางละเอียดดอกยางหยาบก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ที่จะเก็บเม็ดกรวดเม็ดทรายบริเวณหน้ายางใช่ไหมครับแล้วเวลาท่านผู้ชมขับรถความเร็วสูงๆไอ้เม็ดกรวดเม็ดทรายที่มันติดอยู่ตามดอกยางเนี่ยมันจะสลัดมาโดนผิวสี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
จะสลัดมาโดนผิวสีของท่านผู้ชมแล้วผิวสีของท่านผู้ชมบางครั้งเนี่ยมันจะกระเทาะโดยที่ท่านผู้ชมไม่ทราบ นะครับ
อ๋อ
ก็ออกซิเจนรวมตัวความชื้นก็อาจจะเป็นบ่อเกิดทำให้เกิดสนิมง่ายนะครับในบริเวณซุ้มล้อนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูสิครับรถสมัยนี้ส่วนมากจะมีเป็นไฟเบอร์หรือเป็นพลาสติกเนี่ย
ค่ะ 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 กำอ่า
cover ไว้ข้างในกันเอาไว้
ค่ะ
นะครับ
ยังไงตอนนี้ลองสังเกตดูก็ได้ หรือว่าจบรายการนี้ไปสังเกตดูก็ได้นะคะว่ารถคุณเนี่ยอยู่ในสภาพเหมือนที่ว่ามาหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็รีบลงมือแก้ไขซะนะคะ แต่ว่าวิธีหนึ่งที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพไหน การที่จะรักษาสภาพรถให้สวยงามยืนยาวก็คือเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดด้วย
ครับ
ค่ะ อันนี้เราจะมีขั้นตอนยังไงคะ
คือ ขั้นตอนต่อไปใช่ไหมครับท่านผู้ชมคือท่านผู้ชมไปทะเลมาแล้วไปแถวกลุ่มโรงงานมาแล้ว
ค่ะ ขี้นกก็มาแล้วแมลงต่างๆก็มาแล้ว
ขี้นกก็มาแล้วแมลงก็มาแล้วนะครับแถมยังมียางมะตอยหรือแอสฟัลต์ติดกลับมาด้วยมีหมากฝรั่ง
ค่ะ <laughs> ครบทุกอย่างเลย
ติดกลับมาด้วยนะครับเอาเป็นว่าท่านผู้ชมจะล้างรถเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาท่านผู้ชมหยุดอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ท่านผู้ชมจะดำเนินการล้างรถเองนะครับท่านผู้ชมก็อย่าจอดรถตากแดดนะครับเอามาล้างในร่มนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าจอดรถตากแดดหรือว่าท่านผู้ชมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดใหม่ๆนะครับรถที่ร้อนจัดๆโดยเฉพาะฝากระโปรงหน้ารถนะครับเพราะเครื่องยนต์เนี่ยร้อนอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
น่าจะนะครับท่านผู้ชมทิ้งให้รถเนี่ยพักตัวสักพักหนึ่ง
ค่ะ
นะครับให้คลายความร้อนสักพัก
อืม ค่ะ
แล้วค่อยลงมือล้างรถนะครับด้วยวิธีการท่านผู้ชมหาน้ำสะอาดอาจจะเป็นน้ำประปาอะไรก็ได้สายยางมานะครับก็ราดจากด้านบนนะครับ
ค่ะ บนหลังคาใช่ไหมคะค่ะ
บนหลังคาลงมาก่อนราดจากด้านบนก่อนนะครับแล้วก็ลองพิจารณาดูซิว่ามันมีตัวตัวแมลงติดอยู่ตามตัวถังอะไรไหมนะครับมีคราบของ
อืม ค่ะ
ยางมะตอยนะครับหมากฝรั่ง
อืม
นะครับขี้นกมูลนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือตัวแมลงอะไรต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมต้องเอากำจัดเอาน้ำราดเสร็จแล้วก็ต้องกำจัดเอาสิ่งพวกนี้ออกก่อนเอาออก
ค่ะ ค่ะ เอาไม้แงะๆได้ไหมคะ
เอาออกยังไงนะครับ
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่ท่านผู้ชมเอาน้ำราดแล้วเอาผ้าเนี่ยไปถูถูใหญ่เลย
อ่าอ่าอ่าค่ะ
นะครับไปถูใหญ่เลยถูไม่ออกนะครับหาอาจจะเป็นด้ามแปรงสีฟันอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนมากจะเป็นด้ามแปรงสีฟันขัดใหญ่แคะใหญ่ท่านผู้ท่านผู้ชมเนี่ยเพิ่มแรงกดลงไปตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายกับฟิล์มสีหรือผิวสีได้นะครับไม่ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะหมากฝรั่งเนี่ยมันเหนียวมากติดมาก
อ่าอ่าอ่าค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ใช้น้ำมันก๊าซท่านผู้ชม นะครับหรือน้ำยากำจัดคราบที่มีขายอยู่ตามผลิตภัณฑ์ของอุปกรณ์ล้างรถต่างๆนะครับหรือว่าเป็น
อืม ค่ะค่ะ
น้ำมันโซล่าก็ได้นะครับ
อ๋อ
ล้างออกนะครับล้างไอ้สิ่งที่มันติดมากับรถเนี่ยออกก่อนนะครับพอออกเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมก็เข้ากระบวนการล้าง
ค่ะ อ๋อ
ด้วยแชมพูล้างรถ
เท่านั้นใช่ไหมคะหรือว่าใช้ผงซักฟอก
นะครับเท่านั้นไม่ใช่
ครีมอาบน้ำสบงสบู่อย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่ใช่เดินไปหลังบ้านแล้วก็ไปฟ้า เอาแฟบซักผ้ามาล้างรถเนี่ยไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมต้องใช้แชมพูล้างรถเท่านั้น
<laughs> ค่ะ อืม เท่านั้นค่ะ
ครับ แล้วก็ เรื่องหน้าฝนนะฮะเราก็คุยไปแล้วนะครับว่า
ค่ะ
เรื่องการล้างรถในหน้าฝนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ สิ่งสกปรกออกไปก่อนนะครับแล้วก็ดำเนินการล้างนะครับ
ค่ะ ล้างด้วยแชมพูก็ใช้ผ้าธรรมดานี่แหละค่ะคุณชัยพร
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วก็ผ้าเนี่ยคือผ้าเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าต้องเป็นผ้าที่สะอาดนะครับ
อืม
เวลาล้างขั้นตอนในการล้างล้างรถเปียกเนี่ยนะครับล้างรถเปียกเนี่ยอาจจะใช้ฟองน้ำ
ค่ะ
นะครับผมว่าฟองน้ำเนี่ยดีที่สุด
อ๋อ มีขายตามร้านค้าทั่วไปเลยตามห้างสรรพสินค้าก็เยอะแยะเลยค่ะ
ครับ อ่าเป็นฟองน้ำเนี่ยนะครับใช้ฟองน้ำเนี่ยล้างล้างเอ่อล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วก็ไปขั้นตอนในการจะลงเงาลงอะไรก็ว่ากันทีหลัง
อืม ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ เอาละทีนี้พอเปียกแล้ว ล้างด้วยแชมพูเสร็จแล้ว หลังจากนั้นล่ะคะ
เอ่อหลังจากนั้นแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมก็ คิดว่าสะอาดหมดแล้วทั้งคัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอารถรถคือรถอยู่ในร่มอยู่แล้วนะครับก็คืออาจจะ ขับรถ
อืมอืม
สตาร์ทรถเนี่ยนะครับเดินหน้าถอยหลังก็คือคือคือให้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 
ค่ะ
reset ตรงน้ำที่ไปเปียกล้อเปียกอะไรก็คือย้ำเบรกสักสองครั้งสามครั้งเดินหน้าถอยหลังอะไรก็ได้
อืม ค่ะ
เอ่อถ้าถ้าจำเป็นหรือว่าถ้ามีบริเวณทำนะครับก็ทำแล้วก็ถ้าเกิดเผอิญล้างวันนั้นเสร็จแล้วมันช่วงเย็นเนี่ยแต่ไม่ได้ใช้รถเย็นนั้นไม่ได้ใช้เลยนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ไม่สมควรที่จะไปดึงเบรกมือค้างไว้ณวันนั้น
อ๋อ
นะครับเพราะว่าล้อตอนนี้ล้อของท่านผู้ชมเนี่ยโดนน้ำฉีดแล้วก็คือคือเบรกเนี่ยเปียกมันเปียกอยู่แล้วนะครับเบรกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สมควรที่จะไปดึงเบรกเอาไว้เพราะว่ารุ่งขึ้นเช้าเนี่ยถ้าปลดเบรกมือแล้วเนี่ยเบรกอาจจะไม่กลับ
อืม ค่ะ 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 มันเป็นยังไงคะ
นะครับคือเบรกเบรกติด
อ๋อ
นะครับก็จะเกิดกรณีเบรกติดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคืนนั้นให้เข้าตัว
ค่ะ
P ไว้นะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ให้ให้เข้าเกียร์ให้เกียร์เข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองอะไรคาไว้ได้การรถไหล
หรือหาหินเอามานุนหนุนไว้ก็ได้ค่ะ
หาหินมารองล้อไว้นะครับ คือในขณะที่ล้างรถเนี่ยเย็นวันนั้นที่ล้างรถเนี่ยไม่สมควรที่จะไปดึงเบรกมือค้างไว้
ค่ะ
นะครับ
มีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนที่ต้องล้างแล้วต้องเช็ดรถให้แห้งสะอาดคะ
คือ คือที่จริงแล้วนอกจากรถเนี่ยจะจะขึ้นเป็นคราบไม่สวยงามแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องดำเนินการเช็ดให้ละเอียดให้ให้ให้แห้งเพราะว่า
ค่ะ อืม
คือน้ำรถเนี่ยถ้ามันเปียกเนี่ยยังไงมันก็ไม่ดีกับโลหะอยู่แล้วนะครับจะเป็นบ่อเกิดทำให้เกิดสนิมได้นะครับแล้วก็มันจะมีระบบซีลยางอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นยางขอบประตูยางฝาท้ายยางยางฝากระโปรงหน้าเนี่ยไม่สมยิ่งไม่สมควรที่จะให้เปียกน้ำอยู่อย่างนั้นตลอดควรที่จะเช็ดให้แห้งและเวลาล้างรถไม่ใช่ท่านผู้ชมล้างแต่ข้างนอกอย่างเดียวนะครับก็ต้องดูฝากระโปรงหน้าดูฝาท้ายด้วยมันมี
อืม ค่ะ อ๋อ
ตัวแมลงติดอยู่ในซอกหรือเปล่าเปิดคืออย่างน้อยสุดพอนั่นก็เปิดฝากระโปรงออกใช่ไหมครับท่านผู้ชมแล้วก็หาผ้าหมาดๆนะครับเช็ดไล่สิ่งสกปรกในร่องฝาท้ายออกมาด้วยนะครับแล้วก็ร่องฝากระโปรงหน้าเนี่ยเช็ดออกไปให้สะอาดแล้วก็ขอบประตูสี่บานบางทีก็มีคราบมีอะไรสิ่งสกปรกท่านผู้ชมลองเปิดดูจะเห็นนะครับนอกจากที่เราจะทำความสะอาดผิวนอกแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
วงกบประตูสี่บานเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดให้หมดก่อนนะครับ
อืม ค่ะ มีคนเคยบอกว่าเวลาที่จะล้างรถหรือว่าเช็ดรถเนี่ย ผ้าที่ดีต้องเป็นผ้าชามัวมันอย่างนั้นจริงไหมคะ หรือว่าผ้าอะไรก็ได้
คือที่ใช้ผ้าชามัวเนี่ยเป็นผ้าผ้าชามัวเป็นผ้าที่อ่อนนิ่มนะครับนุ่มนวลนะครับไม่ก็คือไม่ไม่ไม่ทำอันตรายอะไรกับผิวสีนะครับโอ้ท่านผู้ชมเคยบอกผมโอ้ฉันก็ใช้ผ้าขนหนู
อืม ค่ะ อืม <laughs>
นะครับโอ้ผ้าขนหนูนี่ก็นิ่มแล้วใช้เช็ดตัวใช้อะไร
ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าผ้าขนหนูของท่านผู้ชมน่ะมันอยู่นานมาเท่าไหร่แล้ว
โอ้โห ตอนนี้คนขนนี่คงจะแข็งไปแล้วอะค่ะ
นะครับ เออนะครับกลายเป็นมันมันไม่ใช่ผ้าอ่อนนุ่มแล้วมันเป็นผ้าเป็นเม็ดทรายแล้วมันจะกลายเป็นกระดาษทรายไปซะ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมลองสัมผัสเองก็ได้ครับนะครับแล้วก็คือให้มีความอ่อนนุ่มหน่อยถึงจะนำมามาล้างรถได้
ค่ะ
อย่าให้เป็นสิ่งที่เก็บสะสมละอองหินหรือเม็ดทราย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอันตรายกับฟิล์มสีได้
ค่ะ เคยมีบางคนเล่าให้ฟังว่าใช้เสื้อตัวเก่าเนี่ยแหละค่ะมาเป็นผ้าเช็ดรถ แต่เผอิญว่าไม่ได้ดูว่าเสื้อตัวนั้นมีกระดุมหรือว่ามีซิปอยู่ด้วย
ครับ
อันนี้ไปกันใหญ่เลย
ไปกันใหญ่เลยกันโดยเฉพาะกระดุมหรือซิปเนี่ยยิ่งแล้วเลยนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้
ค่ะ
เสื้อเก่าๆกางเกงเก่าๆที่มีซิปมีกระดุมมามาเนี่ยหรือแม้กระทั่งกางเกงยีนบางครั้งฟ้ากางเกงยีนมาเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ตะเข็บหยาบๆอะไรพวกนี้เอาละต่อไปเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องเสียตังค์ไปขัดสีตามอู่ขัดสีละนะครับ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ พูดคุยกันถึงเรื่องราวของการล้างรถมาขนาดนี้นะคะ ยังมีอีกหลายประเด็นเลยที่เรายังไม่ได้พูดคุยกันมีต่อภาคสองในสัปดาห์หน้าอย่างแน่นอนนะคะทั้งเรื่องของการล้างเครื่องยนต์
ครับ ครับ
มีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนถ้าหากมีความจำเป็นต้องล้างขัดสีล้างภายในพรมพวงมาลัยต่างๆเนี่ยจะล้างยังไงนะคะ
ครับ ครับ อ่า ครับแล้วท่านผู้ชมจะล้างยังไงนะครับ
อ่านะคะมีความจำเป็นมากขนาดไหนใช่ไหมคะ
อ่าครับมันมีความจำเป็นครับ
อ่าก็ต้องมารอติดตามชมในช่วงคุยเฟื่องเรื่องรถในเสาร์หน้านะคะแต่ว่าช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาพบพบกันในช่วงคลินิกยานยนต์ได้นะคะใครที่มีคำถามค้างคาใจในเรื่องราวของรถยนต์ก็สามารถโทรมาปรึกษาสดหน้าไมค์ก็ได้นะคะหรือว่าติดต่อเราทางจดหมายทางแฟกซ์หรือว่าทางอีเมลก็ได้เช่นเดียวกันค่ะตอนนี้เราจะไปพักกันก่อนสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาตอบคำถามหน้าไมค์ค่ะ